อี ขาใหญ่มาแล้วเหรอครับมา มาซ้าย คนขึ้นครับ ดันขึ้นไป อืม ดันยันไว้ โอ้โอ้โอ้ จะมากินเราแล้วเว้ย เปลี่ยนเลนครับเปลี่ยนเลน คนขึ้นครับคนขึ้น เม็ดปล่อย ดันครับ โอ้ มาครับ อืม ดันครับ กินเป้ากินเป้า กินตัวนั้นก่อนเลยครับกินครับ นั่นแน่ กินครับ อืม กินครับ ไป อืมทำลายโคน โอ้โอ แม่งมีเม็ดไว้เฮ้ย เอาเม็ดไปแยงเหรอ อืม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  โถเว้ยเซ็งเม็ดมาแยงว่ะ อ่ะชักหนีก่อนแล้วกัน เม็ดมาแยงอ่ะไปครับ อืม เม็ดไป ทำอะไรวะ ฉันมากินเหรอ แทงเข้าไปครับ กินให้ถูกตัวนะน้อง อ้าวกินผิดตัวนี่หว่า โคนครับเป็นจุดอ่อนอีกแล้ว อืม โยกครับโยกครับ โอ้โห ถอนม้ารัวๆเว้ย อันหนึ่งตาครับสร้างความหวาดระแวง เอาเลยไหมยอมเสียเรือ หนึ่งเรือ สองสามไม่ว่ะกำลังบุกน้อยเกินไม่ได้นะเกิบ อ่ะมาลองดูกินเลยครับ กินครับ อืม กินครับ กินลูกเข้าไป อืมฮึ ไม่ทันเว้ย ชักหนีก่อนชักหนีก่อน นะผูกครับผูกครับ อ่ะผูกก่อนเดี๋ยวหาย อ่ะ อืมอ่ะกินครับกินเรือ โอ้โหกินเลยเว้ยเฮ้ย กินครับผม กินครับ อ้าวมึงตาย <laughs> ตายขาใหญ่ เรือแม่งหิวเกินตายมึงหนีไม่ได้ เรือเจ้าตายว่ะ ไม่น่าเลย กินเพลินไปหน่อย กินเข้าไป กินเข้าไป อ่าฮะอ่ะไปครับไม่ให้ลงมา ไม่ให้ขุนเขาลงมา อ่ะดันขึ้นไปครับ เราสร้างป้อมเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว อ่ะมาครับกินเบียร์ กินเข้าไป ขึ้นไปครับ มา ลูกหนึ่งที ยาวๆเลยครับเจ้าทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ ไปเอาเบี้ยขึ้นไปดันเบี้ยขึ้นไปครับ ยอมแพ้เถอะ <laughs> ยอมแพ้เถอะ ไม่ยอมเหรอ ไม่ยอมเหรอเจ๊ ไปครับ ไม่ยอมแพ้เหรอโดนถอนแล้วนะ ถอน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  อ่ะนับครับนับครับมา ไปครับผม อ่ะอยู่แค่นี้พอ อ่ะดันครับดันครับ ดันครับ ลูกกระบาย ไปครับ ไปครับ นะคุณเมย์มาไปครับ ดันไป มาขึ้นเลย แทงแล้ว กินแล้ว ดันครับ เน็ตไป เน็ตเด็ดจะทำอะไรเนี่ย จะมาดันตัวนั้นเหรอกินก่อนครับกินก่อน ดันขึ้นไป ไปครับยึดของ กินก่อนครับ ทำลายปัจจัยเสี่ยง นะแย่เข้าไป แย่เข้าไปโยงเข้าไป อืม หนึ่งต่อ ไปครับ ผิวครับ อือหือ กินเข้าไป เอาอะไรกินจ้าเอาไม่เอาเบี้ยกินเปล่า ผมว่าเขาน่าจะเอามากินนะครับ มากินเว้ย ท่าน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 ดันครับ ดันครับ กินเข้าไป นั่นแหละ อ่ะกินมาครับ ก็ต้องโดดที่เดิมอ่ะ อืม แย่แล้วดันเข้าไป อ่ะดันขึ้นไป กินครับผม อืม เดี๋ยวค่อยกินไหมหรือว่ากินไปเลยเราได้สองนะจริงๆอ่ะ อ่ะกินไปเลยครับได้สองดีกว่า กินแรกไปเลย ไม่กิน อ่ะลงมาผูกก่อนครับลงมาผูกเดี๋ยวหาย มามามาเยอะแยะ ดันเข้าไปมาทำไมเยอะแยะมาเนี่ย อ่ะอ้อมอ้อมอ้อม ทำอะไรวะลูกก้อนหนึ่งที่ ปิดเหรอ เจ้าบังอาจมาปิดอะไร เฮ้ยกินสองเลยครับเปรี้ยว พวกเยอะเล่นหมาหมูแล้ว กินมาเด้กินมาเด้ กินฉองกินฉอง อืม เอาละน้องโคนตาย น้องโคนก็ต้องถอยนะครับ พอน้องโคนถอยแล้วปุ๊บ น้องม้าเราก็ทำงาน น่า ลุกได้แค่นั้นแหละ มันก็ได้แค่นั้นแหละ กินม้าครับ จังหวะที่เขาโดดม้าหนีเนี่ย ผมก็จะกินม้าเขานะครับ อืม ทำอะไร มากินเรือ กิน กินเรือ ลิปตานั้นเหรอ แทงเข้าไปครับ แทงเรือ แทงเรือ หนีไปไหน หนีไปไหน กินเข้าไป ต่อเว้ย เอาดิ พวกพี่เยอะกว่า พี่ต้องเอาอยู่แล้ว ลุกเข้าไปครับ <laughs>